หัวข้อพระบาลีอาตมายกขึ้นมาว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง แปลว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ A well trained mind brings happiness. A well trained mind brings happiness. จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ No other happiness is beyond peace. สุขอื่นเหนือความสงบทางจิตไม่มี สุขอื่นเหนือความสงบทางจิตไม่มี วัตถุข้าวของเงินทองให้เราได้แค่ความสะดวกทางกายเท่านั้น แต่จิตที่ฝึกดีแล้วจะให้ความสุข เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความสุขก็ต้อง ยอดเยี่ยมมากเลยไปเอาดังๆ ถ้าอยากมีความสุขก็ต้อง แต่ถ้าอยากมีความสะดวกสบายก็ต้อง ขยันหาเงินเยอะๆนะ แต่ถ้าอยากมีทั้งสองอย่างก็ต้องฝึกจิตไปด้วยแล้วก็ หาเงินไปด้วยตรงนั้นสองอย่าง two in one ต้องไปด้วยกันจ้ะ ก็คงจะฝากก่อนที่จะคุยกันนะนิดเดียวจ้ะสำหรับเรื่องที่อยากจะฝากก็คือ วันนี้อาตมาไม่ได้มาเทศ แต่ว่าโยมเล่น นิมนต์พรหมมาก่อน ก็เลยต้องยกพระบาลีขึ้นมาตรงนั้น วันนี้ไม่ได้มาเทศ แต่ว่าจะมาสนทนาธรรม หรือว่ามาปฏิบัติธรรมร่วมกัน อาตมาพระประสงค์จะปฏิบัติธรรมในฐานะผู้พูด พวกเราก็ต้องช่วยปฏิบัติธรรมในฐานะ ยอดเยี่ยมมาก เมื่อมีผู้พูดก็ต้องมี เมื่อมีผู้ถามก็ต้องมี เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พระถามพวกเราก็จะช่วยกัน